Rematch ครั้งนี้ต้องจัดกันไปให้รู้กันว่าใครจะเจ๋งกว่ากันครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นการเจอกันระหว่างนี้ครับนี่คือไคโตะลูกคลองตันหรือว่าไคโตะวอวันชัยนะครับ นักชกจากญี่ปุ่นครับ เจอกับทางด้านของเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับ นักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันในรายการศึกวันชัยมวยไทยซูเปอร์ไฟท์ครับซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อวันที่ 21 นะครับเดือน กันยายนครับ ปี 2568 ครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับมาดูว่ามันจะเป็นพันพรื้พี่น้องเฮ้ยจังว่านี้นะมันจะเป็นอย่างไรครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับนี่ครับนี่คือเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับ นักชกจากหนองบัวลำพูครับเรามาดูทางด้านของไคโตะ ไหว้ครูมวยไทยสวยงามครับนี่นักชกชาวญี่ปุ่นแต่ว่าไหว้ครูได้อย่างดีครับทั้งคู่นี่เคยเจอกันมาแล้ว2ครั้งนะครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับครั้งนี้เลยมาตัดสินให้รู้ดำรู้แดงเลยครับมาถึงประเทศญี่ปุ่นครับ เฉียบขาดปอพงสว่างนะครับดีกรีแชมป์ไพรทีวีครับ ก็ ถ้าการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เฉียบขาดเป็นฝ่ายชนะแล้วแล้วก็เฉียบขาดนี่มีเป้าหมายที่จะเล็งแชมป์ราชดำเนินแน่นอนครับ ก็ต้องมาพิสูจน์ตัวเองครับว่าไฟนี้เขาจะทำได้หรือเปล่าครับ คำตอบอยู่ที่ไคโตะผู้นี้ครับว่าจะยอมให้เกิดขึ้นอย่างง่ายๆหรือเปล่านะครับ เอาละครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV ครับ เข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับในช่องทางของ Facebook กด Follow กดติดตามครับในช่องทางของ YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe ใส่พริกมะนาวต้มยำหอมแดง ร้อยแรงอย่างแน่นอนครับ เอาละครับมาดูจะเป็นพันธุ์พืชพี่น้องเอ้ยจังหวะนี้อย่าลืมกดติดตามในช่องทางของ TikTok ด้วยนะครับ กดติดตามกดหัวใจครับมาดูครับ เฉียบขาดปอพงสว่างครับกางเกงสีแดงครับทางด้านของไคโตครับกางเกงสีขาวคาดดำครับแข้งขวาครับไคโตจังหวะนี้เปิดมาข้างแขวะ แม่เปิดมาก็ตัดข้าสิแล้วโอ้เจอหมัดเข้าไปครับเกือบยักหงายครับเกือบยักหงาย1 2 3ครับเฉียบขาดแข้งขวาจอขาเฉียบขาดครับ เฉียบขาดบอกว่าการเดินทางวางแผนการเดินทางครั้งนี้นี่ แม่ ทำให้ทางด้านของเฉียบขาดนี่เหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ขึ้นบนเวทีนี้สภาพอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับทีมาครับหมัดขวาจะไคโตครับ แข้งขวาครับ1 2ครับ แข้งมาเจอหมัดคืนครับจังหวะนี้จับเทกระจายสาดกระจายยักหงายภายหลังเลยทีเดียวเชียวครับผม ยังหงายคือล้มหงายไปทางด้านหลังครับมันเทกระจายเลยเมื่อแต่เดียวนะ เทกระจายสาดกระจายกันหมัดซ้ายครับผมจังหวะนี้ เข้ามาครับไคโตะเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้ามาไม่หวั่นไม่กลัวครับหมัดเจอเข่าดักหมัดลำตัวเจอหมัดคืนเหมือนกันโอ้รวมหมัดเข้าใส่โอโดนเหมือนกันระวังครับอย่าเล้าๆครับโอ้อย่าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับต่างคนต่างรวมหมัดเข้าใส่ครับจังหวะนี้ครับผางไปก็ผางมาครับเข่าขวาครับโอ้ แม่เกือบได้เล้าๆครับ แม่อย่าเล้าๆคืออย่าประมาทอย่าเลินเล่ออย่าทำอะไรด้วยความไม่ระมัดระวังนะครับแข้งขวาไม่โทครับ ชัดไม่โทนะหมดแต่เดียว เดินเข้ามาโอ้โหกระโดดเข่าลอยสองชั้นครับหมัดขวาเจอเข่าซ้ายขึ้นไปหมัดขวาจากเฉียบขาดครับ โอ้เรียกว่าต่างคนก็ต่างแลกนะครับ สมแล้วที่เป็นคู่เอกของศึกวันชัยมวยไทยซุปเปอร์ไฟในค่ำคืนนี้นะครับแข้งซ้ายครับจังหวะนี้หมัดขวาแหม่ไม่ถึงครับ เข้าไปแค่ๆเลยตาพี่เบาเฮ้ย ไปแค่ๆเลยจะได้เซยกันโดนนะเข้าไปแค่ๆเลยครับไปใกล้ๆอีกครับจะได้เซยกันโดนครับ จังหวะนี้ เข้ามาครับเขาซ้ายดักสวยครับเฉียบขาดครับแหม่ไคโตบอกไม่ปลื้มพี่เบ้าไม่รู้สึกไรนี่นะฮะแข่งนี้ไม่โดนครับ 1-2 ครับเตะขามาเตะขาคืนครับ แม่เดี๋ยวนี้นี่ญี่ปุ่นฮิตเตะขานะฮะหลังจากที่ยูกิโยซานี่เจาะขาโค่นยางนักมวยไทยเอาชนะมาหลายคนแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้นี่ญี่ปุ่นเลยชอบเจาะยางครับเข่าซ้ายครับทางของไคโตะ เข่าซ้ายครับเฉียบขาดจังหวะนี้เข่าซ้ายเข้าไปเข่าขวาไคโตะดันเข้ามุมแบบนี้กรรมการแยกก้อนออกมาแยกก้อน แยกก้อนแยกมาถ้าแยกมาไอ้ยานะแยกยากนะแยกยากมันยากแยกครับเข่าซ้ายครับหมัดขวาจังหวะนี้ แล้วฉับเทลงไปหน้าขมำความตรงมงชี้ฟ้ากันเลยทีเดียวเชียวครับ โอ้กรรมการแยกมาแยกมาหนึ่งเบ้าเฮ้ย หมัดขวาเข้าไปขว้างเข้าไปพางนั่นนะหมัดขวาผางครับเข่าขึ้นมาครับเข่าตีเข่า double เข่า triple เข่าจากไคโตครับ จังหวะนี้ กรรมการบอกแยกมาก่อน ยังมายังมายังมา ยังมามัดมามัดขึ้นเอาสะบัดศอกขวาครับแหมมีศอกมีเข่ามีศอกอีกทีครับไคโตครับแหมครบเครื่องครับ แต่ทางด้านของเฉียบขาดก็ตีเข่าเข้าไปนะครับ แล้วก็ล็อกเอาไว้นะครับ ไม่ยอมให้โจมตีอย่างง่ายๆครับอย่างมาครับโยนเข่าเข้าไปครับจังหวะนี้ ขวางหน้าครับแล้วพาหัวทิ่มหัวตำขมำตรงเลยทีเดียวเอาหมดยกพอดีครับเม็ดเวลาแล้ว เม็ดยกเสียแล้วน้องเบาเฮือนะ หมดยกเสียแล้วนะครับ โอ้โหเรียกว่ามา เปิดมายกแรกก็ใส่กันครับแหมเวทีนี้มี ring girl แต่งชุดไทยนะครับ ring girl แต่งชุดไทยแล้วก็เดินอยู่ข้างล่างเวทีนะฮะไม่ได้เดินบนเวทีนะครับ สาวถือป้ายใส่ชุดไทยครับ บนเวทีก็เป็นโฆษณาด้วยนะฮะโอ้โห เอาละครับ ผมข้ามดีกว่าครับ ข้ามดีกว่าครับ มาตามมาดูกันต่อครับคุณผู้ชมมาเล่นกันต่อพี่น้องเฮ้ยมา ดูกันต่อครับ ยกที่สองยกที่สอง ยกที่สองผมจังหวะนี้ แข้งขวาไปครับจับมา1-2ครับไคโตะ เฉียบขาดจะเดินเข้าหาครับจังหวะยังไม่ได้หมัดมาครับเข่าซ้ายดักเฉียบขาดเข่าซ้ายเฉียบขาดหมัดขวาไคโตะแข้งขวาเฉียบขาดแข้งขวาเฉียบขาดหมัด1-2ไคโตะเข่าขวาเฉียบขาดเข้าไปครับผมจังหวะนี้ แน่เราล็อกเอาไว้ครับกรรมการแยกก้อนน้ำบ้าแยกมา แยกมาเลยแยกแต่ยา อันนี้มวย3ยกนะครับ เข้ามาครับตีเข่าขวาครับไคโตะเข่าขวาเข่าขวาโอ้ double เข่า triple เข่า four เข่าตีเข่าเข้าไปที่ข้างหลังโอ้ แม่ มันรุมสุมไปหมดครับรุมสุม รุมสุมนี่อุตลุดมั่วตัวเข้าไปเอาแก่ยากครับแก่ยากโอ้ แก่ยากดังเถาวัลย์เลยครับเข่าซ้ายครับ ทางด้านของเฉียบขาดครับมัดมาไคโตะเข่าซ้ายเฉียบขาดเข่าขวาไคโตะเข่าขวาตีเข่าเฉียบขาด จังหวะนี้เอาล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ล็อกไว้ตี ตี ตีเปาะตีแปดแต่ก็ตีไปก่อนนะครับเฉียบขาดครับ กรรมการนี่ยาก้อนมายาก้อนมาก้อนมาเร็ว ถีบเข้าไปครับ เอาแข้งดักครับจังหวะนี้เอาล็อกไว้ก่อนครับ อย่าลกลกกันนะครับแต่ละคนครับแหมลกลกนี่ลนลานครับ อย่าลกลกเดี๋ยวได้พัดพลกดังพึงครับกรรมการเดียวออกมา แข้งขวาสาดไปครับมัด1-2มาคล่อมไปหน่อยจับมาแทงเข่าซ้ายแล้วก็คาเอาไว้ครับ คาอยู่ไม่อยู่หมัดฮุกขวาใครโตเข่าขวาหมัดเจอเข่าเข่าเจอหมัดโอ้คนหนึ่งหน้าหงายคนหนึ่งโดนเขากระทุ้งไปที่ลำตัวถึงกับสะดุ้งโหยง ใครจะไปนี่ก่อนกันนะครับแหม ดูว่าใครจะไปก่อนนะครับ แข้งขวาครับเฉียบขาด1-2ไคโตจังหวะนี้ เข้าขวาครับทางด้านของไคโต เข้าขวาไคโตเข้าขวาไคโตเข้าขวาเฉียบขาดครับ ตีปอตีแบกกรรมการไม่แยกก็ตีกันต่อครับ กรรมการมาเบรกแบบนี้ก็ต้องแยกออกมาครับ แยกมาแยกมาน้องบ้าแยกมาเลยแยกมาไทยยา แยกยากครับโยนเข่าซ้ายครับเจอ1-2ขึ้นมาจับล็อกไว้ก่อนครับดันเข้ามุมตีเข่าซ้าย โอ้ไคโตก็ล็อกคอไว้เลยครับ ล็อกแบบนี้กรรมการแยกมาแยกมาแยกมา แยกมาว่ากันไหมครับขยับเดินหาครับเข่าซ้ายครับโยนเข่าเจอมัดมัดขวาตรงตีเข่าครับเฉียบขาด ไคโตว่าพลือไคโตว่าพลือว่าพลือน้องบ้าตีเข่าเฉียบขาด เฉียบขาดตีเข่าขวา แล้วก็จะพาเทไม่ลงเจอเขาแล้วก็พาเทลงไปจนได้ครับออกลูกเก๋าครับโอ้หัวทิ่มหัวทิ่มหัวตำหน้าขมำเลยนะครับ น้ำมั่มหมุมพื้นเลยหน้ามั่มเลยบัดเดียว แข้งขวาครับทางของเฉียบขาดมัดขวาไคโตะจังหวะนี้ล็อกไว้แล้วก็ทาเทกระจาดสาดกระจายเลยครับผมแม่เทกระจาดสาดกระจายยักหงายภายหลังครับ จังหวะนี้ ยังมามายังมายังมายังมาว่ากันไม่เร็ว อย่ามาครับมัดขวาไม่โดนเจอเข่าขวาดักแทง แล้วก็คาเอาไว้ครับคาไว้แม่จะตีไม่โดนเข่าขวาตีอีกทีครับ อ่ะกรรมการแยกก้อนออกมาแยกก้อนแยกก้อน แยกออกมาตาโอ้ทำไมแยกยากจังเอาหมดยกพอดีกว่าจะแยกได้ก็หมดยกเสียแล้วครับโอ้โห อันนี้บางทีเป็น trick นะครับ เป็น trick ของนักมวยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงที่คิดว่าตัวเองได้เปรียบนี่ จะ ล็อกรัดเพื่อดึงเวลาก็มีนะครับ นี่ ring girl เดินผ่านไปนะฮะใส่ชุดไทยนะครับ เราก็ไม่มีอะไรต้องดูเพิ่มครับเพราะฉะนั้นเราจะข้ามครับ มาต่อครับ ต้องยกที่3ยกที่3ยกที่3ครับจังหวะนี้ ดูว่าใครจะเก๋ากว่ากันนะครับ ต่างคนก็เดินบทเดินชนนะครับ แข้งขวาครับเฉียบขาดเข่าซ้ายไคโตะ เก็บเดินเข้าหาแข้งขวาเฉียบขาด ไคโตะเข่าซ้ายครับสับศอกเฉียบขาดล็อกไว้ก่อนจะพาเทไม่ลงเอาตีเขาไปหนึ่งทีเอาตีเขาขึ้นมาเอาไล่แขนล็อกไว้แล้วคาขึ้นไปโหนเป็นสไปเดอร์แมนกันเลยทีเดียวเชียว อย่าก่อนมาอย่าก่อนอย่าก่อนอย่าก่อนมาว่ากันไหมดู อย่าก่อนมาว่ากันไหมครับเดินเข้าหา ไคโตะเดินเข้าไปครับไคโตะครับไคโตะนี่เรียกว่าไม่มีท้อครับ ท้อเป็นฐานผ่านได้ก็เป็นเพชรแล้วครับจังหวะนี้เอาล็อกไว้ก่อนครับ ตีไปครับตีโมงไป2ทีครับ double ตีโมงครับ double ตีโมง แม่กว่าจะแยกออกแยกออกมาแต่โอ้ เอาละครับยังไงครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับเอาล็อกรัดจะเทไม่ลงครับเหวี่ยงเข้ามาติดเชือก เหวี่ยงแล้วก็บิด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 แล้วก็ตี ตีเข้าไปตีอีกทีครับ ออกลูกเก๋านะครับออกลูกเก๋า เอาแหกครับ เอาเฉียบขาดแหก โอ้สักวะหน้าแตกมีรอยแหกบนคิ้วซ้ายครับจังหวะนี้ เก็บเดินเข้ามาครับเลือดจะเข้าตาหรือเปล่าครับ ซ้ายครับ ตีเข้าไปครับโอ้ เนี่ยแยกยากครับแยกครับ แหมเรียกว่า เริ่มไหลรินนะครับ แล้ว ออกมาครับ double แข้งนะครับทางของเฉียบขาดเมื่อสักครู่ กดไว้ก่อนครับแค่เข่าซ้ายแต่แหมเข่าติดนะฮะเข่าติดครับเฉียบขาดนี้ยกเข่าขึ้นมาบังแล้วครับเลยตีเข่ายากครับเอาเดินเข้ามาครับ จังหวะนี้ครับแข้งขวาเอา เจอแข้งเข้าไปยักหงายภายหลังเลยครับ โอ้นี่เลือดยังไหลอยู่นะครับแหมเลือดไหลเป็นสายโลหิตครับทางของเฉียบขาด จังหวะนี้หมัดขวาหมัดแรกเข่าหมัดแรกแข้ง double แข้ง triple แข้งโอ้โหสามครั้งซ้อนแข้งเข้าไปครับแล้วก็ล็อกเป็นสไปเดอร์แมนอีกแล้วครับ โอ้กรรมการบอกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน แยกมาตาแยกมาตาให้ยา แยกยากครับแยกยากยากแยกเดินเข้ามาครับไคโตะ หมัดมาเจอเข่าซ้ายดักเข่าเจอหมัดจังหวะนี้เข้ามาจิ้มซ้ายจะมาแล้วตีเข่าขวาแล้วก็รัดเอาไว้นะครับ ทางของเฉียบขาดครับ แยกยากครับแยกยากแยกยาก มาเดินเข้ามา ไปครับหมัดขวาไม่โดนครับเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายแข้งขวาครับแล้วเข้าไปกอดครับ จังหวะนี้ล็อกเอาไว้ เราแบบนี้กรรมการบอกแยกก้อนนะบ้าแยกก้อนแยกก้อนเร็ว แยกออกมาครับ แยกมาตาแยกตาไอ้ยา แม่ครับ เดินเข้ามาครับเดินไคโตครับไคโตไม่ท้อไม่ถอย ครับตีเข่าขวาเฉียบขาดตีเข่าขวาเฉียบขาดตีแล้วก็เกี่ยวเชือกเอาไว้นะครับ แยกมาแยกมา แยกมาตาโอ้ เดินเข้ามาครับทางของไคโต เฉียบขาดตั้งรับจับทางครับไม่จำเป็นต้องแลกครับเข่าขวาครับ อาศัยจังหวะที่ได้เปรียบแล้วก็โจมตีนะครับ แยกมาแยกมาแยกมาโนบ้าแยกมาดึงเวลาครับ อ้าวแล้วก็หมดยกสุดท้ายจนได้ครับ แล้วก็ทั้งคู่ก็แสดงน้ำใจนักกีฬาที่มีต่อกันนะครับทำความเคารพซึ่งกันและกันนะครับ เจอกันเป็นครั้งที่3แล้วนะ หวังว่าคงจะ หายคาใจกันนะครับ คงไม่เจอกันอีกนะฮะถ้าเจอกันอีกนี่ก็ไม่รู้ยังไงแล้วนะครับ พอนี้ภาค3แล้วนะครับ เดี๋ยวเราประกาศคะแนนแล้วก็ชูมืออย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ แหวนสวยครับ แหวนพี่เลี้ยงเต็มจอเลยครับเมื่อสักครู่นะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับช่องพามวยไทยสอดแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV ครับช่องทาง YouTube กด Subscribe ครับช่องทาง Facebook Follow ติดตามครับช่องทาง TikTok กดติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาดู ผลการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับคะแนนแรก ยังไงครับ แม่ทั้งใครโตยิ้มเหมือนใครโตจะพอรู้ชะตากรรมตัวเองหรือเปล่าครับ แต่เหมือนเฉียบขาดจะได้ลุ้นนะครับ บรรยากาศแบบนี้ครับแสดงว่าค่อนข้างจะชัวร์ครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ กด Subscribe ครับอย่าลืมกด Subscribe ใส่พริกมะนาวต้มยำปลาทูร้อยแรงอย่างแน่นอนครับ ช่องทาง Facebook กด Follow กดติดตามครับ แล้วก็เป็นทางด้านของเฉียบขาดปอพงสว่างเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ นี่ครับทางด้านของไคโตก็มาแสดงความยินดีนะครับ เห็นว่าไฟนี้หลังจากการชกเสร็จสิ้นแล้วไฟนี้ตอนขากลับนี่ไคโตแล้วก็ครอบครัวของไคโตนี่ไปส่งเฉียบขาดที่สนามบินด้วยนะครับแล้วก็ ให้ของฝากด้วยนะครับ นี่ก็อย่างที่บอกครับอยู่บนเวทีเราคือนักกีฬาแต่เสร็จสิ้นการแข่งขันเราก็คือเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันนะครับ แสดงความยินดีกับท่านของเฉียบขาดปอพงสว่างด้วยนะครับแล้วก็ได้ถ้วยรางวัลกลับประเทศไทยครับเห็นว่าคราวนี้นี่จะมีเป้าหมายที่จะขึ้นชิงแชมป์ราชดำเนินอย่างแน่นอนครับ ฝากติดตามเขาไว้ครับนี่คือเฉียบขาดปอพงสว่างครับ ขอบคุณครับขอบคุณคลิปจากพิธีกรมะม่วงด้วยนะครับ พิธีกรคนญี่ปุ่นที่พูดไทยได้นะครับ อันนี้คลิปที่เขาลงเอาไว้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับคลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ